ที่ว่าการอำเภอ บางคนที เขาอยู่ติดสถานีตำรวจนี้ให้ดูว่าชื่ออะไร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางคนทีครับ วันนี้ก็ มีประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็มีกำนันบ้านนอก แบบ มากันเยอะเลยดูดิ แต่มีที่จอดรถเยอะนะอันนั้นเป็นที่ว่าการอำเภอเก่า ไม่รู้มีใหม่ยังนะเพราะลุงใหญ่ไม่เคย ก็ให้ดู อยู่ติดกับสถานีตำรวจ นี่ลุงใหญ่ก็มาจอดรอ จอดรอว่า อืมเมื่อไหร่ พระอาจารย์สมหมาย จะ ลงมาจากอำเภอ เขาเข้าไปทำ ธุระที่อำเภอ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินที่มี ปัญหาต้องเคลียร์กับ กับอำเภอครับอยู่ ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะลงมา แต่นี้ที่ลุงใหญ่เห็นคือว่าเอ่อรถ คันนี้นะครับก็ รถก็ รถ รถสี่หมื่น ลูกบอกห้ามพูดนะ ลูกมันอายบอกว่ารถสี่หมื่นทำไมต้องอายถูกกับมอเตอร์ไซค์ใช้ดีเมื่อวานขับไปพนมสารคามที่แปดริ้วมาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาเดี๋ยวต้องไป ถ่ายน้ำมันเครื่องสักที ที่แม่กลองไปส่งพระด้วยครับ ก็คงต้อง ถึงเวลาแล้วเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลย ปกติเขาซื้อรถมาก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งลุงใหญ่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เสียดายตังค์เห็นน้ำมันเครื่องมันยังใสอยู่แล้วก็เห็นเจ้าของเก่าเขารักษาดีก็เลยยังไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ที่ต้องถ่ายเพราะน้ำมันเครื่องมันยุบไปครึ่งถัง ถ้าเติมก็ เก่ากับใหม่ปนกันแล้วเครื่องมัน overheat ไปสองทีแล้วร้อนแบบน้ำมันเครื่องมันก็ไหม้อ่ะพอน้ำมันเครื่องมันเดือดไหม้เกินร้อยองศานี่ก็อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพด้อยลงไปน้ำมันเครื่องก็อาจจะมีปัญหา นี่ก็เดี๋ยว การครับ โอ้นี่มากันเยอะสรรพากร โน่นนี่นั่นมากันเยอะมากโอ้ย้อนแสงเหรอ ครับเดี๋ยวพาไปดู แม่น้ำเล็กน้อยครับ นี่ก็ สถานีตำรวจ บางคนที บ้านลุงใหญ่ มีรถ เออ รถเป็นรถตำรวจจอดอยู่เยอะแยะเลย แล้วก็มีรถที่พักนักเลง ก็รถตำรวจอีกแหละ แกบอกว่า แกบอกว่าแกจะไปคุยเดี่ยวเดียว แต่ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าพระอาจารย์สมหมายจะคุยเดี่ยวเดียวได้ เพราะว่า แกชอบคุยนะชอบเล่าเรื่องต่างนี่เรือตกกุ้งเหรอ ใช่ เรือตกกุ้งจะมีเอกลักษณ์นะคือเป็นเนี่ยมีกระชังอยู่ข้างๆกระชังเอาไม้ไผ่ทำแล้วก็ทาสีเป็นสีสีฟ้าเนี่ย แล้วก็พื้นเรือก็จะ นั่งขัดสมาธิแล้วตกกุ้งมีความสุขมากนี่เรือตกกุ้งให้ดู ตกกุ้งก้ามกรามฮะแม่น้ำแม่กลอง ดูพระมายัง พาไปดูที่ท่าน้ำตำรวจ พระเห็นไกลยังไม่มา ถ้ามามองเห็น โอ้ แกแต่งเครื่องแบบ ดูไม่ยาก พระแต่งเครื่องแบบ แต่ไม่ใช่ไปนั่งจมปุ๊กร้อนอยู่ในรถก่อนนะ ถ้าขืนเข้าไปนั่งร้อนอยู่ในรถก็ปล่อยให้ร้อนอยู่งั้นแหละ โอ้ นี่ก็ใส่อะไร oil cooler ไง อืม ตำรวจก็จะกินข้าวกันคุยกันเฮฮาอยู่ตรงนู้นวันนี้จะไปจับใครดีอะไรดี พาดู ที่มี ตะกรวดไม่ใช่ตะกรวดตัวเหี้ยเยอะๆเขาถึงขนาดจับเอาไปปล่อยที่อื่น มีเยอะมาก ครับเมื่อก่อนเยอะมาก ให้ดูตำรวจกินข้าว ให้ดูครับแม่น้ำแม่กลอง ตรงที่ว่าการอำเภอบางคนที เอกลักษณ์ก็คือฝั่งโน้นเป็นวัด วัดอะไรลืมชื่อเมื่อกี้ยังนึกได้อยู่เลยพูดเลยก็ดีแล้วเว้นพูดไม่พูดเนี่ยผักตบชวาเพียบเลยครับ โสพลแสงสลับ บอกว่าผักตบชวามาเยอะเกินไปแล้ว ทำไมไม่ขจัดก่อนปล่อยลงมาทำไมนี่ปล่อยลงมาให้ตัวตัวเหี้ยครับกิน ตัวเหี้ยอยู่แถวนี้เรือตกกุ้ง โอเค ให้ดู ครับชมรม อ๋อหอประชุมอำเภอบางคนทีเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ให้ดูย้อนไปอีกเที่ยวหนึ่งสำหรับคนที่ดูไม่ทันนี่ ลุงใหญ่ว่าลุงใหญ่ซูมช้าๆหมุนกล้องช้าๆหมุนกลับมาให้ดูซ้ำดูตำรวจคุยกัน อุ้ย เกือบตก บ้านตะลุนอยู่ตรงไหน ครับให้ดูตำรวจคุยกัน นี่ตำรวจคุยกันอยู่ที่นี่ อันนี้คือที่ ที่ที่ประชุม ของตำรวจ ครับก็จะพาเดินช้าๆนี่สถานีตำรวจ บางคนที ไม่รู้ คนนั้นยังอยู่หรือเปล่าลืมชื่อไปแล้วหลานเรา เป็นตำรวจอยู่ที่เนี่ย ไม่รู้ ปลดเกษียณไปแก่ไปยัง ต้องไปดูชื่อ ไม่มีเวลา มีเวลาไปดูชื่อจะเจอหลานคนนึง อื ลูกเจ๊หวัง พันตำรวจโทนะอย่างน้อยๆ เอ๊ะพันตำรวจโทตั้งนานแล้วนี่หว่า อ่ะปรากฏว่ามาพอดี ให้ดูอาคารหอประชุม อำเภอบางคนที มาพอดี
แจกอะไรอ่ะ
ฮะ
ไหน
ฮะ
แจกอะไร
ไม่รู้ดูไม่ออก
ไปที่
ฮะ ดูดูไม่ออก
ไปก็ไปที่ไป
อืม ครับโอเคครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับเดินคุยลุยไทยครับโดยลุงใหญ่ใจดีเก้าสามสองห้าเมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปรานบุรีครับ วันนี้บุกบางคนทีครับ
เดี๋ยวจอดหน้าหน้าโรงพยาบาลถ่ายเอกสารหน่อย
โรงพยาบาลนภาลัย
อืม